Turn it up, turn it up, turn it up. 시간이 없어. Turn it up, turn it up, turn it up. Yeah, we're breaking all the
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ ไอโซสตอรี
วัน่นี้ร่าเริงนิดหน่อยเพราะว่าแบบมี วงใหม่แห่งค่าย Starship
เย
ค่ายเดียวเรา <laughs> คือเป็นค่ายของใครอะ
้
Monsta X นั่นเองอ๋อก็ที่ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าวงนี้ก็เป็นมี4คนที่มาจาก Produce X
อื
4 คนที่เข้ารอบสุดท้ายเลยแต่ว่าติดเป็น
ม
X1 2 คน และเนื่องจาก X1 ก็หยุดการทำงานใช่ไหม พอกลับมาค่ายก็เลยทำการเดย์เลยครับ ก็นำเด็กฝึกก็มีทั้งหมด 9 คนนำเด็กฝึก5 คนมาเติมใน 4 คนนี้ 4 คนนี้แน่ๆก็ได้ก็คือ 4 คนนี้ทำให้แบบเป็นที่รู้จักเยอะจาก 4 คนแล้วก็นำมา
ต้องโฟกัสอะไรวะ
<laughs> อะไร แล้วก็นำมาเป็น CRAVITY ของเรานั่นเอง CRAVITY วงใหม่ก็แต่ละคนก็หน้าดีทั้งนั้นส่วนคือตอนแรกก็
เย้
ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราแนะนำทีละคนเลยก็มี 9 คนใช่ไหมคนแรกก็คงเป็นก็คือเขาเป็นเด็กในนี้เนาะก็คือ แต่ตอนนั้นที่ส่งไป Produce X ก็คือส่งไป 5 คนติดยันรอบสุดท้าย 4 คนติด X1 2 คนใช่ปะ
อืมเก่งนะ
ส่วนไอคนนั้นคน 1 คนน่าจะออกไปแล้วก็คือจบปุ๊บจบ Produce X ก็คือออกจากค่าย
ออกจากค่าย
ก็ โหก็ คือน้องก็โตขึ้นกันเยอะเลยบางคนก็แบบว่าเฮ้ยแบบว่าคิดถึงคนที่แบบเราพิกใน Produce X เนาะใช่ไหมแล้วค่าย Starship เขาก็แบบดังอยู่ทั้ง Monsta X ทั้ง Sistar มี
ใช่
ไออูจูโซเนียล ก็เดี๋ยวเราไปทีละคนกันเลยก็นานหน่อยเพราะว่ามันเป็นวงใหม่เราต้องแนะนำทีละคนนี่ให้ดูทั้ง9คนไว้ก็คือแค่มองรู้ไหมว่าชอบใครอะถ้าเค้กแค่มองเฉยๆเลยก็เค้กรู้สึกจะชอบใครแต่พี่ลักษณะเค้กแล้วน่าชอบคนแบบน่ารักน่ารัก
ไอคนนี้ก็น่ารักนะแต่ว่าชอบ
เอ้ย
คนหนุ่มคนรอคนนี้อ่ะ
เอ้ยที่เค้กชี้อะสองคนนั้นอะคือ X1 เนี่ย X1 <laughs> เนี่ยคนเนี้ย X1 ส่วนสองเนี่ยสองคนเนี้ยสี่คนเนี้ยคือไป Produce แต่ว่าติดสองคนนี้สองคนนี้เกือบคนนี้ก็ระดับต้นๆมาตั้งแต่แรก
จำไม่ได้แล้ว XY มีใครบ้าง
พี่ชอบเซริมมาก
ว่าหน้าคุ้นๆ
เนี่ย leader โอ้โห เป็นพอเห็นหน้าปุ๊บเฮ้ยเซริม แบบว่าไม่ต้องตามดูก็แบบจะชอบเซริมที่สุดอะก็ไปทีละคนเริ่มจาก leader หน้าหล่อของเรา ก็เป็นเขาบอกเป็นหนุ่มหน้าคมคือความเป็นแรปอีกตำแหน่งแรปก็คือแบบโหเซริมคือหน้าแบบนี้ได้มายังไง <laughs> ดูดีเซริม
พักเซลิม
พักเซริมชื่อแบบเกิดปี 1999 3 มีนาโอ้มีแรงบันดาลนี่
แรปเปอร์ลีดเดอร์
ใช่เป็น leader ด้วยอ่ะ
อื ม
โหแล้วก็เป็นแรปเปอร์อีกต่างหากที่ต้องเท่มากๆแน่เลยอดใจรอไม่ไหวเลยรอเซริมนะคะ
<laughs>
นี่โอ้โหดู หน้าเซริมของเรา เป็นหนุ่ม สายแรปแต่หน้าหวานๆคนที่สองคือจำชื่อยังได้ไม่หมดจำไม่ได้คนเดียวแล้วนะคือจำชื่อคนนี้ถ้าทำไมเขาน่าจะเรียงอยากให้เรียงตามอายุจังเลย หรือเขาเรียงอายุอะไรวะต่อไปอ๋อใช่คนที่สองเป็นอูบินคนนี้ ในรูปแบบเหมือนหน้าหวานนะแต่พี่ ที่เห็นแบบๆเหมือนเขาจะแบบเป็นแบบออกแมนแมนอะผู้ชายแมนแมนอะซังงำจาหรือเปล่าอันนี้บิน16 ตุลา2000ซออูบิน
โอ้ยความสามารถเยอะมาก
vocal อ๋อเคยออดิชั่น JYP เมื่อกี้เราลืมพูด
เมื่อกี้ก็อะไร JYP เหมือนกันปะ
เป็นเด็ก train เก่า JYP แล้วก็สมัยมต้นเคย
อ๋อ
cover dance BTS
อืมเด็กโคบเด็กโคบ
มาต่อที่อูบิน อูบินเคยออดิชั่น JYP ก็ร้องได้แรปได้ dance beatbox กีตาร์เห็นปะหน้าเขาหวานแต่ลักษณะเขาแบบจะดูเท่นะเว้ย
อืม
ถ้าไปดูตามรูป เนี่ยแก้มเยอะเหอะก็เลยทำให้หน้าดูหวานใช่ไหมเฮ้ย
น่ารัก
แก้มเยอะมาก คนที่สามฮยองจุน
ซองฮยองจุน
นี่แหละที่มาจาก X1 ติดสำเนียงสำเนียงก็เป็นสำเนียง
ลูกทุ่ง
พื้นบ้านปูไม่ใช่ปูซานสำเนียงถิ่นสำเนียงถิ่นเป็นก็เคยมีเขี้ยวแต่เอาออกแล้ว เรียนฮันบินแล้วก็อผ่านทั้ง SM และ Starship
แล้วสตาร์ชิ
คือแบบว่าคนนี้แรปนะประมาณแรปเสริมอะเป็น vocal แต่ในตอน X1 เป็นเหมือน vocal แรปเสริมอะเต้น เต้นเกิร์ลกรุ๊ปเก่งนะ แต่ว่าเท่พอถ่ายรูปออกมาทำให้ตัวเองดูเท่ได้แต่ลักษณะเขามีความน่ารัก เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักแต่พอรูปที่แบบเป็นทางการเขาจะดูแบบโอ้ยคนละคนเลย
อืม
คนต่อไปซองมิน อันซองมินคนนี้น้องเล็กนะเขาไม่เรียงตามอายุอ่ะแล้วก็เป็นวัน2003เดือนวันที่1เดือน7เรียกงงว่ะ ก็ซองอันซองมินเป็นน้องเล็กคนนี้ที่เห็นแบบๆก็เหมือนจะน่ารัก ก็ไฮโน้ต3ชั้นเป็น vocal ด้วยอะ เก่งศิลปะ
อืม
ร้องเพลงได้คะแนนเต็มแล้วว่าเสียงน่าจะดีอยู่ น่ารัก ต่อไปเป็นมินฮีมินฮีคนนี้ก็ เหมือนเกือบจะไม่ติดคังมินฮีเกือบจะไม่ติดแต่เหมือนมาพลิกรอบท้ายๆเขาแบบมีความมาหาแล้วก็อยู่ดีก็ติดได้ไง
คัง มินฮี ความว่ารวยเรียนเก่ง
ว่าเลย
มาก
17กันยาโคคอ2002ไม่เล่าไม่รู้ นี่มินฮี
ๆอืม
ไปเป็นอันนี้เหมือนเป็นไอรอน
ดาวแน่ๆ
ไอรอนภาษาเกาหลีมันเป็นไอรอนอะแต่ภาษาอังกฤษมันเหมือนมันเป็นไอรีนมากกว่าเนาะ
อืม อืม
บางทีเกาหลีเขาชอบแบบว่าใช้สระสลับกันอะต่อไปคนไต้หวันโอ
โอ้ตัวที่
้
USA จ้ะ
โหเอาโอ้โหประมาณเหมือนมาร์กเลยอะมาร์ก GOT7 ทุกคน
ใช่ feel เดียวกับมาร์กเลยครับ
คือหน้าเขาก็ได้อยู่โอ้เป็นเด็กเก่าเด็กเก่า JYP โอ้โห JYP ชอบอะไรแบบนี้ตลอดเลยนะ ก็ชมความสามารถพี่ๆโอ้ คือพอตอนผมทองคือคนละคนเลย
ใช่
อะไรคนไต้หวันสัญชาติ USA จังโมคนนี้เรียนเก่งน่ารัก2000เมื่อกี้ปีอะไร เมื่อกี้ปีอะไรเมื่อกี้โอ้ปี99อันนี้พี่รองไอรอนพี่รอง ปูจังโม วันที่5 กุมภาพันธ์ 2000โปคอเป็นแฟนคลับ BTS ที่เร่งชอบสไปซี่ จังโมก็มีลุคน่ารักนิดนึง
นี่ชอบรูปนี้
มีรูปในโปรดิว
น่ารัก
วันจีนี่เพื่อนพี่โคตรชอบคนนี้ค่ะเพื่อนพี่เป็นแฟนคลับเป็นวินเนอร์ชอบคนนี้มากพี่นี่ส่งรูปไปให้ดูทุกวันจะเรียนน้องจะเดนนะน้องจะเดนแล้วเนาะพูดญี่ปุ่นได้
อืม
โอ้เคยพากย์แอนิเมชันด้วย2001ครับผมโอ้วันจริง ก็ มีวันจริงใช่ไหม ต่อไปหมดยังหมดแล้วในหนึ่งโอเค เอายังไม่หมดเนี่ยคนนี้แหละที่จำชื่อไม่ได้สักทีคิมแทยอง คนนี้พี่คือว่าเขาดูน่ารักดีหน้าตาเขาแบบว่าดู มีเสน่ห์อะหน้าตา มีลักษณะอะไรไม่รู้แปลกๆมีเอกลักษณ์มันนึกคำไม่ออกหน้าเขามีเอกลักษณ์อะ
อ๋อ
ชื่อ27 มกราคม 2003นี่น่าจะน้องรองเป็นเด็กจอแดน SM 2เด็กฝึก SM 2อ๋อ นี่นะหน้าตาดูแบบว่าดูมีอะไรอ่ะ <laughs> รู้ว่ามีอะไร โอเคหมดไปแล้วก็แต่ละคนก็ทุกคนก็ไปพิกได้เลยว่า
ใช
ชอบใคร
่
ก็คือจำชื่อได้ จะหมดละเหลือแทยองใช่ไหมแทยองชื่อมันอ่านยากอ่ะชื่อมันเป็นยากๆไง นี่เพลงใหม่เขาชื่อไม่ใช่เพลงใหม่เพลงแรกเพลงเดบิวต์ก็คือ Break All the Rules Break All the Rules ชื่อวงก็คือ
เอ่อ
CRAVITY ชื่อวง
CRAVITY
ก็เหมือนโจฮันก็มีส่วนในนี้แล้วก็คนที่เขาแบบว่าเป็นเทนเป็นอะไรนะผู้ฝึกของโปรดิวก็เหมือนทำท่าเต้นให้ด้วย
อืม
ค่า Starship นี่ก็ลงทุนมาโหดเหลือเกินก็ตอนนี้ก็ทำการถ่ายทำรายการ Weekly Idol แล้วอ่ะโคตรไว
โห
แล้วก็วันที่16 stage มาก็เราไปรอดูวันนี้เราก็ดูได้แค่เราพูดไปยาวก็เดี๋ยวเราไปดูเพลง นี่ชื่ออะไร ดูเพลงแล้ว จำหน้าได้เปล่าอยากแบบอยากให้เห็นถึงเสน่ห์ของแต่ละคนหน่อยพี่ยังไม่รู้เลยว่าเซริมเป็นคนยังไง <laughs> โอเคดูเพลงเลยเดี๋ยวมันยาว เมื่อกี้เห็นอูบินแบบๆป่ะ ไม่มีคำบรรยายด้วย
ฝรั่งเศส แกะฝรั่งเศส
มันต้องประมาณ50 อ๋อพี่ใส่หูฟัง พี่ก็ว่าทำไมมันไม่ดัง <laughs> ก็ว่าทำไมมันไม่ดังสักทีเออ
นึกว่าเพลงเข้ายังว่าเพลงก็เข้ามาพูดเลย
ไอ้ไอรอนไอรอนื
อ ม
เวเซริมอ่ะ นี่โซนฮยองจุนบอกเลย ได้ยินไหม ดีไม่ดีไม่ดี โอ้ยแต่นะแทยอง เนี่ย
อุ้ย
คือคาริสมาแต่คือแบบชอบเขาทำตัวน่ารักแต่แบบนี่น้องเล็กน้องเล็ก ซองมี วอนจิน โอ้เซริมที่แรปนี่หว่าใช่ปะ
ใช่
รอเซริมไม่ไหว เฮ้ยจังโมโคตร
เฮ้ย
เนี่ยอูบินอูบินว่ะบอกแล้วอูบินอย่างเท่ Break up the rule เฮ้ยเซริมเต้นเก่งจริง โหดูดิดูหน้าดิดูหน้า นี่เซริม มิฮีสูงเนาะ สูงกว่าเพื่อนเลย เฮ้ยรอดแล้วเค้ก เฮ้ยนี่มันพี่มาร์คชัดๆอุ้ย อุ้ย เซริมแล้ว
เย้
มีคนเรา คิดว่าถ้าเซริมร้องต้องมีเสน่ห์มากแน่เลย เอ๊ะเขาเล่าอะไรอยู่ อูบินคือมีมาดเท่มากอะ ไอ้รู้เหรอ เต้นในกล่องอีกแล้ว เนี่ย ลักษณะน่ารักแต่ทำยังไงให้ดูเท่ได้วะ ไอรอนไอรอนไอรอน เนี่ยดูอูบินดิอูบินหน้าดีมากเลยนะ คือถ่ายรูปอะเหมือนคนน่ารักอะแต่คือไม่อะพี่ว่าเขาโตอะเขาดูโต เจรินผิดนิดเดียวเอง ทำให้ดูโต 2003นี่อายุเท่าไหร่ ปิดพัดลม ปิดก่อน
โอ้เป็นแบบลูกบิดอะลูกบิดแบบ อยากรู้คำแปลอะ เออเป็นลูกบิดเหรอ
เป็นแบบ Break all the rules
เย้
ก็คงต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะลืมปิดพัดลมอีกแล้ว แล้วก็มันก็จะไม่ค่อยได้ยินตอนที่เราพูดเท่าไหร่เดี๋ยวไปปิดก่อนแป๊บนึง ก็อ่ะเป็นไงบ้างกับ CRAVITY ของเรา
เพลงอ่ะดีแล้วแบบชอบความแบบแต่ว่าอยากรู้คำแปลมันคืออะไรบ้างมีความแบบ ความคนนี้อยู่ตรงนี้ความคนนี้อยู่ตรงนี้แบบ พูดไม่ถูกอ่ะเออ
คนมันเยอะว่ะ 9คนใช่ปะเออเยอะอะเซรีนได้ออกนิดเดียวเองแต่อูบินคือเท่มากกว่า
ใช่
อูบินนี่น่าตกคนได้เยอะอยู่ส่วนแอรอนความแอรอนอะรู้สึกว่าพวกคนที่แบบเป็นแฟนคลับอะชอบสไตล์แบบว่า ไต้หวัน USA มากเลย <laughs> จริงชอบอะแล้วมันทำไมมันถึงมีแบบนี้ตลอดเลยวะมาก็ไต้หวัน
ไต้หวันสไตล์ อืม
USA น้องคนนี้ก็ไต้หวัน USA แอรอน
ไต้หวันสไตล์จ้า อยากรู้มาถึงเอาแบบมันเกี่ยวอะไรกับรูบิก
Break all the rule
อืม
ไม่รู้ว่ะ
อยากรู้ <laughs> ต้องไปหาคำแปล
เป็นเรื่องราวอะไรของเขา Rookie of the Year แต่ละคนก็แบบ คือแบบว่าฮยองจุนนี่ น่ารักแต่คือเท่ไปไหน
เออใช่
แต่ไม่ โอ้เสียดายเซริมได้ออกนิดเดียวความแรปอะแรปมันจะได้ร้องนิดเดียวอะแต่ร้องน้อยจริงพี่เห็นแค่ท่อนเดียวเอง
เดี๋ยวรอเพลงต่อไป
แต่อูบินเท่มากเลยครับใครชอบใครก็สามารถบอกกันได้ โอเคสำหรับวันนี้ CRAVITY ก็เยี่ยม performance ดี
ใช
เพล่งต่อไปเขาคงดีแล้วก็เดี๋ยว6โมงจะมี V-App 6โมงวันนี้ก็โอ้โหกว่าเราจะลงก็คงหลัง6โมงพรุ่งนี้น่าจะ15เลยไม่รู้ลงวันไหนโอเคก็ฝากไปดูต่อกับ CRAVITY ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ วันนี้ก็ขอจบไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ติดตาม CRAVITY ด้วยนะ
CRAVITY
그냥 난 이대로가 편해. 진심이 아닌 걸 알아. 솔직히 현실은 늘 가혹해.